สามเหตุผลที่คนเรากลัวการเริ่มต้นใหม่ หรือออกจาก comfort zone มีอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ความรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ เวลาที่เราออกจาก comfort zone หรือว่าไปเริ่มต้นใหม่ เราไม่ชินกับที่ทางใหม่ๆ แล้วก็ผู้คนใหม่ๆ เราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ยังไง และนั่นก็ทำให้เรารู้สึกกลัวขึ้นมาค่ะ ข้อที่สอง การกลัวการล้มเหลว หลายๆคนกลัวการเสียหน้าค่ะ ถ้าหากว่าเราล้มเหลวขึ้นมา ก็จะกลัวว่าโอ้คนนู้นจะว่ายังไง คนนี้จะว่ายังไง มันก็ทำให้คุณไม่กล้าเริ่มต้นใหม่สักทีค่ะ เพราะคุณกลัวในสิ่งที่คนอื่นเขาจะพูดถึงคุณว่ายังไง และข้อที่สาม การกลัวความเปลี่ยนแปลงค่ะ หลายๆครั้งเมื่อเราจะต้องก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หลายคนไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นทักษะต่างๆ ความสามารถ หรือแม้แต่กระทั่งทัศนคติ มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะก้าวเข้าไปสู่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ได้แบบมีความสุข วิธีการแก้ไขความกลัวนะคะ ก็คือคุณจะต้องเข้าใจว่าเมื่อคุณเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ มันยากเสมอค่ะ ไม่มีอะไรง่าย ก้าวแรกมันยากกว่าก้าวท้ายๆเสมอ แต่สิ่งที่จะคุ้มค่าที่สุดก็คือการที่คุณได้เริ่มต้นก้าวแรกค่ะ เพราะมันสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าคุณสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้หรือเปล่า และสิ่งที่มันน่าเสียใจกว่านั้นก็คือการที่คุณไม่กล้าเริ่มนั่นแหละค่ะ เพราะชีวิตเนรมิตได้